น้องลิซ่าสวยน่ารักมาถึงยกมือขึ้นไหว้สื่อก่อน เปิดสวิตช์ท่าโพสตัวแม่ จีนแบนแล้วยังไงไม่สำเร็จยืนหนึ่งใน Weibo สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวกันหน่อย ล่าสุดในวันนี้เลย สิบเก้า ธันวาคมค่ะ น้องลิซ่าได้ปรากฏตัวครั้งแรกนะคะ ที่สยามพารากอน ในฐานะ จี บี เอ CELINE นะคะ ดังระดับโลกที่บ้านเกิดของน้องลิซ่าค่ะ ซึ่งมี สอง จี บี เอ ดังระดับโลกนะคะ น้องลิซ่าแบล็คพิงค์ศิลปินชาวไทยของเรา และนักแสดงหนุ่มParkBoGumค่ะ ก็มาออกงานคู่ครั้งแรกที่ไทยนะคะ น้องลิซ่าได้สร้างปรากฏการณ์ห้างแตกไม่เกินจริงค่ะ มีแฟนๆไปรอเจอน้องลิซ่ากันเป็นจำนวนมากนะคะ รวมถึงสื่อไทยต่างๆค่ะ สื่อต่างประเทศ ต่างก็ตีข่าวนี้กันรัวๆค่ะ แน่นอนว่าการออกงานในครั้งนี้ได้รับคำชมหนักมาก เพราะ CELINE จัดหนักให้ลุคสวยไม่ซ้ำจำไม่ได้นะคะ เพราะเท่สวยเก๋น่ารักมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน และเมื่อแฟนๆได้นำรูปนะคะ ที่น้องลิซ่าได้ร่วมเปิดช็อป store นะคะของ CELINE คือสวยหรูหราดูดีน่ารักเท่ fierce ในเวลาเดียวกันนะคะ เปิดช็อป CELINE ที่ไทยครั้งนี้ค่ะ น้องลิซ่ามากับลุคลายนะคะ แม่เสือสาวสวยออร่าพุ่งกระจายค่ะ กับความสวยนะคะของ CELINE Women Summer ยี่สิบสี่ Tomboy Collection นางแบบใส่สวยยังไงค่ะ น้องลิซ่าก็ใส่สวยออกมาอย่างนั้น บวกกับทรงผมของอาจุมมานะคะ ผมหยิกหยอง มีความน่ารักสดใสกันไปหมดค่ะ และเมื่อน้องลิซ่ามาถึงนะคะ ด้วยความที่อ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ น้องลิซ่าก็ยกมือขึ้นไหว้พี่นักข่าวนะคะ ที่มารอทำข่าวค่ะ ก็ยกมือไหว้พร้อมกับยิ้มแย้มนะคะ สวัสดีค่ะและขอบคุณ พอน้องมาถึงนะคะ กับความท่าโพสเปิดสวิกไม่เกินจริงนะคะ กับท่าโพสระดับตัวแม่มืออาชีพความจื้อปาก สายตาอันเฉียบคมนะคะ ละสายตาไม่ได้เลยจริงๆค่ะ ออร่าสวยสะกดทุกสายตา ว่าด้วยในเรื่องทรงผมของ CELINE จัดหนักให้น้องนี้นะคะ ลุคไม่ซ้ำจำไม่ได้นะคะ เพราะแต่งได้ดีมากค่ะ กับผมหยิกหยองนี้ทำขึ้นเทรนใน Weibo ในประเทศจีนในระยะเวลาอันรวดเร็วค่ะ กับหัวข้อที่ว่าลิซ่าผมหยิกนะคะ กับความแบรนด์ไม่เรียกว่าแบรนด์นะคะ เพราะน้องลิซ่าครองเทรนใน Weibo ในจีนได้ทุกเมื่อ เมื่อน้องลิซ่าได้ปรากฏตัวนะคะ เมื่อมีความเคลื่อนไหวใดๆก็ตาม ก่อนหน้านี้นะคะที่มีข่าวแบรนด์น้องลิซ่าในจีนค่ะ ก็คือทั้งขึ้นเทรนโลกและเทรนในประเทศจีนนั่นเองละค่ะ แต่ณตอนนี้คือไม่เป็นผลนะคะ เพราะน้องลิซ่าครองเทรนใน Weibo ได้ทุกเมื่อค่ะ ทั้งแฟนๆชาวไทยและทั่วโลกนะคะ ต่างก็ผุดขึ้นแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องค่ะ ก็ออกมาพูดถึงรีทวิตคอมเมนต์นะคะ ออกมาอวยชมน้องลิซ่ากันเป็นจำนวนมาก